เป็นสาขาที่บุคลากรในสาขาเนี้ยขาดแคลน การแข่งขันในตลาดแรงงานเนี่ยไม่สูงมากนะคะ งั้นน้องๆที่ตั้งใจเรียนจนจบให้ได้เนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนมีงานทำแน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่จบจากบางพระนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะนอกจากพัฒนาบุคลากรนักศึกษาเนี่ยค่ะให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านวิชาการแล้วนะคะ ทักษะการปฏิบัติงานจริง และรวมไปถึงการพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็การนำไปใช้งานจริงป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยตอบโจทย์ของตลาดแรงงานเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เพราะว่าจบมาไม่ตกงานแน่นอนตราบใดที่ประเทศไทยยังเป็นอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมกุ้งยังเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทย
เราจะได้อาชีพที่มั่นคงครับเราจะได้เป็นนักปรับปรุงพันธุ์ครับเหมือนพี่อะครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆครับเข้ามาเรียนกันนะครับ
เชิญชวนน้องๆนะคะ มาร่วมสมัครแล้วก็เรียนในสาขาวิชาประมงกันเยอะๆค่ะ เรียนจบมีงานทำแน่นอนค่ะ
วันนี้ถ้าใครเรียนจบคณะนี้ยังมีรุ่นพี่จากบางพระนะครับเป็นแบ็คให้กับพวกเรานะครับยังไงก็ถ้าใครตัดสินใจอยู่มาเรียนเถอะครับ รับรองจบมามีงานทำแน่นอนครับ
ครับขอเชิญชวนน้องๆที่กำลังที่จะหาที่เรียน ผมก็ขอแนะนำสาขาประมงที่บางพระของเรานะครับ มีความพร้อมทั้งคณาจารย์ ทั้งอุปกรณ์การศึกษานะครับ แล้วก็ connection ของพี่ๆอาจารย์ของเราที่นี่ ผมก็การันตีว่าที่นี่เนี่ยมี connection กับหน่วยงานราชการกับองค์กรที่เกี่ยวกับการประมงเนี่ยครับระดับแนวหน้าหลายๆที่เนี่ยที่นี่พร้อมให้กับน้องๆที่กำลังศึกษาและก็กำลังจบนะครับ ก็คิดว่าถ้าน้องๆทุกท่านได้มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ